เฮ้ยเยิ้มเยิ้ม
เปลี่ยนแนวมากินของส้มๆมั้งครับ
มามาค่ะ
ตอนลองกินอยู่ข้างล่างครับกินแค่กีบเดียวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกพาบลามากินส้มมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะพี่น้องค่ะ มีสรรพคุณ ช่วยในเรื่องเลือดออกตามไรฟันค่ะช่วยรักษาเลือดออกตามไรฟันเด้อผลสุกผลดิบ แล้วก็ช่วยแก้ท้องร่วงค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผลสุกและผลดิบเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตุกเฮ็ดน้ำจิ้มมาเหนียวเหนียวหวานหวานๆค่ะพี่น้องค่ะ หาดลงไป อืม เหนียวคัก ใส่ข้าวคั่วมานำค่ะ โรยหอมแดง กินสมน้ำกันค่ะพี่น้องคะ อืม เห็นแล้วก็เคล็ดแขวเนาะพี่น้องเนาะอืม
โอ้ยน้ำลายแตก
สมสวงน้ำกันค่ะทุกคน เบิ่ง เฮ้ยเยิ้มเยิ้ม
เปลี่ยนแนวมากินของส้มๆมั้งครับ
มามาค่ะ ก็อยากกินหลายอย่าง คือกันพี่น้องค่ะไม่ได้อยากกินแต่ส้มตำอย่างเดียว อืม
มาครับ
อืม ได้เลยนะ คือ น้ำจิ้มที่ทำมาเนี่ย
อืม
มันช่วยลดความเปรี้ยวได้เยอะ เพราะฉันทำ เฮ็ดรสเลิกเลยนะ
แซ่บ
อืม ข้าวคั่วคั่ววังนึงนี่ตำแล้วก็ใส่มาเลยค่ะพี่น้องค่ะแบบหอมๆอืม อืม
อืม แซ่บมากเลยครับเนี่ย
ตอนที่กินกับพริกเกลือรู้สึกว่าเปรี้ยวกว่านี้นะ
อืม
แต่พอมาทำกับ แจ่วปลาร้า ข้าวคั่วหอมแดงแบบนี้คือบ่ค่อยสมเนี่ย ตุกบ่ได้เฮ็ดมาหลายดอกค่ะย่านกินบ่เบิด
ตอนลองกินอยู่ข้างล่างครับกินแค่กีบเดียวครับรู้สึกว่าเปรี้ยวมากเลย
อืม
อืม ขาด ขาดปลาร้าต่อนนะเนี่ย
อืม
ถ้าได้ปลาร้าต่อนมาฉีกอ่ะโห
อืม ไม่เอาสม
อืม
โอ้น้ำลายก็แตกเมื่อกี้นี่ ขออภัยน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดีดูไปแตกป่งใส่หนาจ้ะ
อืม
แซ่บ น้ำจิ้มเกือบน้อย
อืม
อืม มันไม่เกือบน้อยหรอกมันไหลลงข้างหลังหรือเปล่า
ตอนไปข้างหน้าหน่อยไหม อืม เยอะมาข้างหลัง
อืม อืม
เออ
แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องคะ อืม
หอมแดงน้อยไปหน่อยฮะ
อืม
ขาดหอมแดง
งานอยู่เป็นละขาดทำแดง แล้วก็ น้ำราดนี่น้อยไปหน่อย
มันไหลมาข้างหลังอ่ะ
นั่นเหรอ
อืม ไหลมาข้างหลังแล้วไม่ยอมไหลกลับแล้ว
อืม
เยอะอยู่น้ำราดอ่ะ
เนาะ อืม
อืม
ข้าวน้ำราดหน่อย ไม่เจอไหนข้าวสม รสค่ะเพื่อนคะ อันนี้ตุ๊กทิ้งไว้ สามวันให้มันลืมต้น ให้ยางมันเบิด มันจะไม่ค่อยขมพี่น้องคะ แล้วก็แกะไม่ออกในมันขม
ผลรวมออกมาแซ่บเลยครับเนี่ย
อืม แซ่บ อืม รสมาก อืม อืม เนี่ย ทำไม หนามัน มะเขือมันเลยสมเนี่ย มันไหลมาทางพี่เบิร์ด หนูเลยตักตรงโจกเอา อืม แซ่บไปไหมเนาะ
อืม
มาคุยเนาะ อ่ากินหลายกับบะสูหรอกเนาะ
ได้แค่เนี้ย นี่ก็จะเป็นลูกสุกนะผลสุก
อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม อืมอ่ะ ผมห้าง ก็แต่ว่าผสม ต้องโจกน้ำ อันนี้ใส่ อืม อืม
อืม
กินคำใหญ่อ่ะมันน้อยมันก็สม มันกินคำหน่อย อืม อันนี้ เบ็ดผ้า เอามาโชว์มาเท ซื่อๆกับหน่อยค่ะ หันเบิ่งอลังการอลังการ แต่กินหน่อยๆ
มีน้อยนะเมื่อกี้นี้ ชุดที่ผ่ามา
จะไม่เอาเจาะอย่าง พี่น้องบุหูมันคืออย่าง ใส่มาหลายๆอืม จับแล้วก็เออ อะไรมากเออสุกว่าเห็ดน้อยแล้วเนี่ย อืม มือดีบ่ บ่เอาลงเลยน้อง จองเพียว อืม ครับครับ ว่า หนังหลามมันเอียงมาทางหลังเนาะเสียดาย
อืม
มันจะได้เคลือบอันนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หนุนสูงไว้ตั้งแต่ทีแรกไง
อืมเดี๋ยวแล้วมันเฮีย อืม นะคะอืมคือบอกพ่อ อืม เอาละค่ะพี่น้องคะ พอแล้วค่ะ มือนี่พาพี่น้องมากินส้ม ส้มบักม่วงหาว บักนาวโฮสรรพคุณคือ ช่วยเลือดออกตามไรฟันแล้วก็แก้ท้องร่วงด้วยค่ะพี่น้องคะแต่กินหลายก็สิท้องร่วงในประเทศนี้ <laughs> เออเลยเลย เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ไผง่วงเหงาหาวนอนก็มาตาตื่นกันได้ค่ะไผมาคลิปนี้ชอบคลิปคลิปนี้ ตุกกับเบาละฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีคะ
ส่วัสดีครับ